สบู่นี่หวานมากครับ รหัส หก เอช อี นี่ เกาะโบไปเนี่ยหวานมาก โอ้ แทงหูนะครับพี่น้อง แตรด่วน รถรอรถรอ เจริญยิ่งส่งเข้าประกวดครับคันนี้ มาฐาน โอ้แต่ว่าแกออกนิ่มๆเลยนะ โอ้โหเตรดิยอมรับพี่แกจริง โอ้ลมมันน้อยหรือเปล่า <laughs> โอ้ บังฝุ่นมีแค่ตรงกลางแผ่นเดียว เอาเลยแหละ มาถึงเอาเลยเลยเนาะ <laughs> มาต้องรีรอครับ เปิดตัวกับพระคุณพ่อแม่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอา มันหรือเปล่าบ่อนี้ โอ้ดินแข็งนะดินแบบ ดินแบบไหนดินขุดเอาข้างบนสระเนี่ย ลึกลับมากครับผมขี่รถเข้ามานี่เป็นกิโลนะเลาะป่าเข้ามานี่ โอ้ป่าบ้านน้องเหล็ก หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ ประสบพบเจอกันครั้งหนึ่ง ทรัพย์บุญครองครับ ทีมงานนี้ มีรถหล่อมีสายลานมาเยอะอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ มาจากทรัพย์เจริญครับฝั่งนู้นก็มีแอบรอเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องแอบแล้วดิ รอแล้ว ผมตามทางเข้ามานี่คันเขียวนี่ลั่นนะ ก็จะลั่นให้ฟังไหมเนี่ย เดี๋ยวรอฟังครับพี่น้อง เอาเต็มแล้วครับ ดูจากเสียงเครื่องมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็น เจ โอ แปด นะ สมองเงิน เสียดายทางมันไม่เนินครับ มันได้ยินเสียงหรือมั้ง ขอบล้อนี่ใหญ่มาก ต้องออกไปฟังทางใหญ่ครับเขาลากยาวๆนี่ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ทางใหญ่ ท่านรก โอ้กระบะ โอ้กระบะไม่เป็นแบบนี้ โอ้ เอสเอสกี่นิ้วนี่ใหญ่แท้ ทรัพย์บุญครองกิจรุ่งเรือง ร้อยเก้าห้า <laughs> โอ้ แต่ลมนี่หันมาฝั่งไหนนี่หันใส่โล่ไปเสียงเป็นแบบนั้น เฮ้ย นึกว่าสตาร์ทไม่ติดซะแล้ว เดี๋ยวต้องรอชมจังหวะออกตัวครับ <laughs> เติมลมก่อน <laughs> โอ้ป้ายไฟยนต์นี่มีเกือบทุกคันนะนี่ มาตรฐานจริงๆมาสองคลิปสามคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้เจอคันนี้นะพี่น้องเพราะว่า มาที่ไรนี่เขาจอดซ่อม <laughs> โอ้ ลองมาดูใกล้ๆหน่อย โอ้ดินสะ ดินคูสะ มันมองไม่เห็นฝั่งนี้ ดูปะมองไม่เห็นมันต้องกล้องต้องอยู่ฝั่งนู้น ถ่ายเข้ามามันถึงจะชัด เอส เค ศูนย์สี่ห้า Mark ทู โอเบโก้ โอ้กระบะเขานี่ มันจะเต็มเร็วกว่าเพื่อนนะเพราะว่ามันต่ำครับ น่าจะเป็นรถเท่าแก่นะนี่ดูไปแล้วนี่ อืม เท่าแก่ต้องใส่น้อยกว่าเพื่อนครับ เต็มยัง โอ้ต้องดันตูดออกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้แต่ว่าแกออกนิ่มๆเลยนะ โอ้โหเตรดิยอมรับพี่แกจริงๆลมมันน้อยหรือเปล่า <laughs> โอ้ บังฝุ่นมีแค่ตรงกลางแผ่นเดียว <laughs> รอชมกันต่อไปพี่น้อง ตามกันเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ ออกไปแล้วสองคันครับนี่ก็ ประจำการตอนนี้อีกสองคัน <laughs> โอ้แกจะแอบไปไหนเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ชนบังฝุ่นฝั่งนี้ เต็มเลยครับ มาได้เป็นบ่อนะวันนี้ ออกสบายๆแล้วครับดินแข็ง โอ้แจ๋วครับ ใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่จมครับดินแบบนี้ ไม่ฝนมาแล้วสามสี่วัน <laughs> เราจับตาคันนี้ครับว่า มีอะไรเราดูไหมเสียงจะเพราะหรือเปล่า น่าจะเป็น คอมมันเร็วหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอชมครับ เจอกันอีกแล้ว อือหือ เกือบเต็มแล้วครับคันนั้นเดี๋ยวรอคันนั้นออกมาก็ เดี๋ยวดูสายโหนหน่อยครับ คันนี้ น่าจะเป็นร้อยเก้าห้าสายโหนนั่นนี่ มาฟังเสียงเขาครับพี่น้อง แต่ท่อเขาในแฟสามเลยนะ โมก๋วยเตี๋ยว บังฝุ่นนี่เท่ดีครับบังฝุ่นหน้านี่สองท่อน ไปแบบค่อยๆครับ ไม่รีบไม่ด่วน นี่กาแตงรอครับ ผมคุ้นมากเลยคันนี้นี่นี่แกอยู่บ้านไหนเนี่ย แต่ผมคุ้นมากเลยนะ เจริญยิ่งครับ ป้ายเขา โอ้แบตก็จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้นะพี่น้อง ปิดท้ายกับคันนี้ครับเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้วเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูออกตัวคันสุดท้ายครับ เต็มแล้วครับ เทอร์โบนี่หวานมากครับ รหัส หก เอช อี นี่ เกาะโบไปเนี่ยหวานมาก โอ้ แทงหูแล้วครับพี่น้อง แตรด่วน รถรอรถรอ เจริญยิ่งส่งเข้าประกวดครับคันนี้ มาฐาน ครบกันครับพี่น้อง รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่เข้าไปตามรับชม ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ